วันวุ่นวุ่นของวัยรุ่นลงพุงอีกแล้วนะคะ วันนี้
เอาสมเด็จวัดระฆังมาให้ด้วย
จริงปะเนี่ย
สามสิบกว่าล้าน
ไอสัตว์แม่งระเบิดไซส์กันแล้ว
เฮ้ยมันใส่ได้เสื้อมันได้
โอ้ย
กูงง
มีเสื้อลงอ่างไหมครับ
มีเสื้อลงพุงมึงจะเอาลงอ่างมึงจะเอาลงอ่าง
มองหน้าทำไมมองพุ่งกูเหรอ มีปัญหาปะละ ลงพุงดิวะ ลงพุงดิวะ ลงพุงดิวะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ boyoshi channal วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูวันวุ่นวุ่นของวัยรุ่นลงพุงอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ๆเนี่ยมาติดสติกเกอร์กันนะคะ เป็น เอฟ ซี ที่ติดตามมานานเนี่ย วันนี้จะมีใครมาบ้างแล้ว คือแต่ละคนอ่ะพี่ๆอ่ะเขาก็แบบติดขนมติดของฝากมาให้เราด้วยเราแบบเกรงใจมากเลยค่ะ ทุกคนก็เลยถือโอกาสเป็นคลิปนี้แล้วกันเดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ แทนความขอบคุณให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาไม่ต้องติดอะไรมาเลยก็ได้นะคะ ขอแค่มาเจอกันแล้วก็ดีใจแล้วนะ แต่ว่า ถือเป็นการถ่ายคลิปเอาไว้ให้ทุกคนได้ดูแล้วกัน ขออภัยสำหรับพี่ๆคนอื่นๆที่ไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะคะ แต่ว่าจะเป็นคลิปสั้นเป็นรูปอะไรอย่างนี้ก็พยายามจะถ่ายเก็บไว้ทุกคนนะคะ แต่ อี พี นี้จะเป็น อี พี พิเศษสำหรับวันนี้ใครมานะคะ พี่โบจะถ่ายวิดีโอรวบรวมเก็บเอาไว้ให้หมดในคลิปนี้ค่ะ วันวุ่นๆของวัยรุ่นลงพุงไปดูกันเลยค่ะ พี่สวัสดีค่ะ พี่มาส่งอะไรคะเนี่ย
เห็นพ่อยังสั่งกุ้งไว้ครับ
พ่อยังสั่งกุ้งไว้เหรอเฮ้ยตัวพ่อสั่งกุ้งไว้ว่ะ
อันนั้นสั่งกุ้งเนี่ย เอาสมเด็จวัดระฆังมาให้ด้วย
จริงปะเนี่ย
สามสิบกว่าล้านจริงๆ
พอพอยังพอยังจะได้ไม่โดนล้อ
พ่อไปไหนอ่ะ
เออ
ไม่ไม่เป็นตะยางพักเอแล้ว
อู้ ตายแล้ว
บ้านพี่เขาอยู่แถวๆวัดระฆัง
ขนลุกเลย
พี่เป็นทหารเรือแน่นอนตรงนี้
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับทหารเรือ
เห็นไหม
ทหารเรือ
ทหารเรือ
มันไงสายตากู
สุดยอด
มีตามีแววเว้ยเห็นไหม
เสื้อเสื้อมันบอกอยู่
พี่ต้น
<laughs> ทุย
ใจ
เออต้องเป็นทหารเรือแถวๆตรงนั้นแน่นอนเอ
อ่าแล้วนี่
อเพราะมีท่า
วันนี้อันนี้เขาเลยถ่ายคลิปแบบวัยรุ่นเอ่อวันวุ่นๆของวัยรุ่นลงพุง
เออ มาอีกเหรอ
ก็คือแบบถ่ายคลิปพี่ๆที่มาวันนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปทำฟงทำไฟบ้านอีกนะ
ใช่มาอัปเดตกัน
เออ เออ
วันนี้พี่เติ้ลพาเอาของฝากมาให้พี่สำราญแล้วก็ครอบครัวเราด้วย
ถูก เพียบ
ใช่ต้องขอบคุณพี่เติ้ลด้วยนะคะ
แล้วไม่พอ มีกุ้งอีกจากแปดริ้ว
ดูของพี่เติ้ลก่อน
นี่
อันนี้พี่เติ้ลแปะตรงไหนคะ
นี่ไง
ตรงนี้เลย
นี
ชัดๆ
่
เลขเลข
ให้เห็นชัด
สองหกสามห้า
แล้วดูเลขมอไซค์
ๆพอดี
นี่มา
นี่
ตรง
พอดี
มาพอดี
เป๊ะเลยอันนี้ตั้งใจจะมาวันนี้เลยหรือเปล่าคะเพราะว่า
เป๊ะ ใช่ใช่ตั้งใจมาวันนี้เลย
มันอยู่ในช่วงนี้พอดีใช่ไหม
มันเป็นจังหวะ
เป็นจังหวะพอดี
จริงๆบางคนมาก็ไม่ใช่ว่าจะตรงทะเบียนนะทุกคนบางทีมันก็ไม่ตรงแต่ถ้าจังหวะในช่วง
ใช่
บังเอิญมาพอดีเลย
เลขพันมันพอดีอ่ะก็จะตรงแบบนี้ก็สามารถเลือกได้แบบนี้นะฮะขอบคุณนะครับพี่
อ่า ขอบคุณ
ครับนี่
เติ้ลครับครับ
พี่เติ้ลนะค
ครับผม
นี่
ะ เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปนี้ในช่องโบโยชินะคะพี่เติ้ล
นี่
ได้ครับดูดูประจำอยู่
ดูประจำ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
นี่แล้วเราก็มีนี่ให้ด้วย
อ่ามีของฝากไปให้ด้วย
นี่ ใช่หมดยังเนี่ยพี่เขาเอากุ้งมาให้เดี๋ยวเขาน้อยใจอะ
เอาไม่อยู่เหรอ
ใช่ มาดูกุ้งกัน มาดูกุ้งเป็นๆนี่กุ้งอยู่นี่นะดู โหออกแบบ นี่ต้องมีออกแบบแน่นๆเลยเนาะ โอ้ยวันนี้ครับ โอ้โห ตัว กุ้งแบบ
โอ้
เบลออะ
โห
หลายโลอะ
เป็นๆเลยเหรอคะโอ้โห
ไปที่เราไปตกเลยอะ เนี่ยดูดิ นี่ ไปที่เราไปหาพ่อของพี่ตุมตามเลยอะ
โอ้โห
ดูครับ
มาเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
นี่เป็นเป็นแบบนี้เลยวันนี้มาถึงหน้าบ้านท่านแล้ว ท่านอย่านิ่งดูดายจุดเตาสิครับ
ดับรถไม่ได้นะ
ดับไม่ได้
ดับไม่ได้
ดับเครื่องนี้ไม่ได้
เพราะว่า
ออกซิเจนมันดับแล้วกุ้งตาย
อ๋อโอเคป่ะไปคุยกันข้างล่าง
ใช่ ใช่
พี่ชื่ออะไรนะคะ
เดียวครับ
พี่เดียว
ครับผม
พี่เดียวนะคะเมื่อกี้พี่เติ้ลนะอันนี้พี่เดียวนะ
คนใช่ พี่เขา
จันเจ้าค้ากุ้งครับ
จากไหนนะพี่จันเจ้านี่
พี่พี่เดียวทำธุรกิจอะไรคะ
นี่อ่ะนี่อ่ะปลากุ้ง
จันเจ้า ขากุ้งพี่ขายปลีกขายส่งหรือขายไง
ปลากุ้งใช่
อ่าเป็นแพครับแล้วก็ขายส่งก็มีขายปลีกด้วยครับ
อ๋อแล้วถ้า
แล้วก็ถ้าวิ่งส่งตอนเนี้ยของผมสายอยู่ฉะเชิงเทราชลบุรีพนัสนิคมตรงเนี้ยวิ่งเป็น้
โอ โซนนี้
ตอนเป็นอย่างเงี้ยส่งอยู่
วิ่งส่ง
ถ้ามีใครสนใจจะเอากุ้งติดต่อยังไงคะพี่
เดี๋ยวให้น้ำบัตรไว้
ให้นำบัตรไว้ใช่รับประกันครับของพี่เขาเอาตะกั่วยัดหัวทุกตัวครับ
ไว้
กวนตีนขมับแม่ง
น้ำหนักแน่นๆเลย
ติดต่อพี่เดียวไปได้นะคะ
ใช่
ครับผม
นี่เลย
จันเจ้า
จันเจ้าหรือว่าถ้าง่ายๆมีเพจหรือจันเจ้าคะกุ้งอย่างนี้ไหม
แล้วก็ตอนนี้เพิ่งเริ่มทำช่อง TikTok ครับเรื่องฮาฮา
อ๋อ ทำ TikTok ด้วย
ครับผม
อ่าฝากติดตามด้วยค่ะ
ได้ได้ได้ น่าจะเป็นสายฮาพอกับเราพอพอสมควร
แล้ววันนี้พี่เดียวเอาสติกเกอร์รถยนต์ใช่ไหมคะแปะตรงไหนดีคะ
ครับผมใช่ครับ ตรงนี้ได้เลยครับ
แปะตรงนี้ได้เลยอ่ะจัดไปหนึ่งแผ่นค่ะ
ตรงนี้เลย ต้องถามก่อนว่าพี่เขาจะให้กุ้งเรากี่ตัวเราจะได้เลือกสติกเกอร์ดีๆให้
อ่ะ หนึ่งตัว
หนึ่งตัวหนึ่งตัวเอาไปลงเดียวพอพุงไม่มี
ณวันนี้นะคะคือวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะคะตอนนี้ number ก็ได้อยู่ที่ห้าพัน
อยู่เจ้าพระยาน้ำไม่เบาๆมา
เก้านะคะทุกคนแล้วก็มีถึงหกพันสองค่ะตอนนี้แต่อันนี้เป็นชุดแรกนะคะ
ไปแล้ว
จะหลุดห้าพันแล้ว แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เหลือแค่นี้แล้วเฮีย
เหลือแค่นี้แล้วค่ะหลักห้าพันต่อไปจะเป็นหลักหกพันขึ้นละ
อืมหกพันจริงๆก็เขาเรียกว่าอะไรจุ่มตูดเข้าไปหน่อยหนึ่งแล้วเก้าแปดแปด
ไปเรียก เก้าห้าแปดแปดค่ะให้พี่
ห้าเก้าแปดแปด
เดียวจันเจ้าค้ากุ้งวันนี้เรามาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะเดี๋ยวจะต้องทำฟงทำไฟเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวเรามากินของฝากที่พี่ๆเขาเอามาให้กันแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเอาของฝากมาให้เรานะทุกคน
เกรงใจเกรงใจ
ใช่เกรงใจ
เราเกรงใจนะครับ
แค่มาเจอกันก็พอแล้ว
ใช่เพราะว่าถ้าทุกคนเอาของฝากมาให้เราอ่ะเราจะคิดตังค์กับท่านไม่ได้สติ๊กเกอร์เราก็ไม่เท่าเท่ากับเอามากินหมดเลยเอาร้อนเลย
เราเกรงใจอ่ะ
นี่ผมเป็น เอฟ ซี เขามานานแล้วเนี่ย
พี่
บ่อปลาป้าวนใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว
จันเจ้าขากุ้ง
อ๋อ
พี่เขาขายปีขายส่งด้วย
ขายปีกกุ้งด้วย
ส่งกุ้ง
อ๋อ
หลัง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 ๆท่านเป่าวุ้นจิ้นไม่ค่อยไม่ค่อยพิพากษาดิ
ทำไมอ่ะ
จันเจ้าตกงานมาขากุ้ง
แก่แล้วนะ
เอาไม่ใช่ที่เขารับซื้อปลาบึกเหรอ โอ้ยดูผิดช่องอีกแล้ว
นี่
แปดริ้วนะจ๊ะชาวแปดริ้วยิงคิว
สมาชิก
อาร์ ได้เลย คิว อาร์ มี
อ่านี่แหละค่ะข้อดีของที่เราทำสมาชิกลงทุนนะคะนี่เราก็เลยโปรโมทให้แบบนี้เลยค่ะจันเจ้าขากุ้งโทรไปหาพี่เดียวเลยค่ะเบอร์นี้นะ
อ่าเอาจริงๆเนี่ยแค่เฉพาะสมาชิกเราเนี่ย
อ่า อืม
ขายวนกันเองเนี่ยอุดหนุนกัน
ซื้อกินกันเองไม่หมดแล้วนะ
อุดหนุนกันเองเนี่ย
อุดหนุนกันเองเนาะ
ปีปีนึงเราก็อยู่กันได้แล้วนะ
ซื้อกินกันเองก็พอแล้วนะ
เรา เออเราวนในชุมชนก็พอแล้วนะ
เออ
ใครอยากกินกุ้งก็ทักไปหาพี่เดียว
ใช่
มาติดตามกันเรื่อยๆนะคะวันนี้ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นี่แค่เริ่มต้นสนุกแน่นอนในคลิปนี้กับบรรยากาศเรียวๆของบ้าน ozrealman กับลงพุงในวันนี้ค่ะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมของวันวุ่นวัยรุ่นลงพุงครับพี่โบก็เป็นแอดมินหลังบ้านนี่
ใช่พี่โบ
เติมของเติมเสื้อ เติมอะไรนะสติกเกอร์ ไม่ว่าจะเป็น Shopee
ก็คือคอยดูทุกๆแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็นไลน์
ใช่โอ้โห
TikTok Shopee
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว Lazada ก็จะเปิดด้วยก็คือูแบบว่า
ห
สำหรับใครที่สะดวกชอบซื้อทางช่องทางไหนแล้วก็พยายามจะ
เผื่อบางคน
support ให้แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะแปะลิงก์ตะกร้าใน
ใช่
Youtube ด้วยเพราะเราลง Youtube ใช่ไหมบางคนดูคลิปปุ๊บเดี๋ยวเราจะมีกดได้เลยอะไรเงี้ยมันง่ายดีไม่ต้องมาต้องคอยถามแอดมินตอบอะไร
เออ อืม กดซื้อได้เลย เฮ้ย เฮ้ย ใช่
กดสั่งซื้อในพวก Shopee TikTok อะไรได้เลยง่ายกว่า
ได้เลย อ่าเป็นไง
เดี๋ยวพี่โบจัดให้นะจ๊ะ
นี่ ครับผม
ฝากสนับสนุนด้วยนะคะ
อ่าและตอนนี้เราก็กำลังจะทำอ่าเพิ่งซื้อระบบไปก็คือที่ว่ากดไลน์ทีเดียวได้หมื่นคนอะไรแบบเนี้ยส่งไปเลยให้พี่ๆหมื่นคนเห็นเลยไงเคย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 เข้าไปในร้านค้าหรืออะไรสักแห่งหนึ่งไหมที่เป็น ไลน์ Official ใช่ไหมพอคุยเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีประวัติของเราไว้แล้วทีเนี้ยเราประวัติเหล่านั้นอ่ะมันจะถูกเก็บไว้ในระบบของเราอยู่แล้วเว้ยเวลาเรามีสินค้าอะไรใหม่ๆเราก็ยิงกลับไปหาพี่ๆเขาได้เลยเว้ยซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายดายมากแต่ว่าก็ต้องเสียเสียตังค์ในการซื้อของเอ่ออุปกรณ์เหล่านั้นมาอ่าไปแล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมครับเอาละ จัดไปนะจ้าอีหนู
A few moments later.
เอาละเรื่องวุ่นๆวัยรุ่นลงพุงเริ่มอีกแล้ว มารับของ เจ แอน ที อันนี้กี่บ้านเนี่ยห่อไว้เนี่ยสองแสนบ้านอันนี้สามสิบหกล้านบ้านนะฮะขายกันแบบอุตลุดตุดแตดตุดแตดเลยนะฮะแต่ว่าพนักงานเรามีแค่สองคนเท่านั้นเหลือเชื่อมากๆที่มึงทำได้ยังไงเดี๋ยวไปติดไฟกันดีกว่าเดี๋ยวค่ำคืนนี้จะได้มีไฟใช้ วันวุ่นวุ่น วุ่นทุกวัน
A few inches later.
ไอสัตว์แม่งระเบิดไซส์กันแล้ว
เฮ้ยมันใส่ได้เสื้อมันได้
โอ้ย อันนี้ไซส์อะไรเนี่ย
แบร์ไซส์
Special
Special One
special plus special one
อกหก สิบ
Special One
อกหกสิบสอง
อันนี้เสื้อยังไม่ยืดเลยนะ
ที่คุณเห็นนี่คือคอคอเสื้อนะ
ไม่ เสื้อยังไม่ได้เบ่งเลยนะเว้ยพี่
นี่เสื้อยังไม่ได้เบ่งเลยนะ
เสื้อยังไม่ได้เบ่งนะเว้ย
เสื้อยังไม่ได้แบ่งเลย
นี่เอาหัวออกแขนเสื้อกัน เพราะฉะนั้นพี่
เออ
อ้าว
คนไหนที่
อ้าวพี่เดิน
ที่แบบว่า
เดินไปทางนู้นพี่เดิน
อยากลองมาลองเลย
เออ เออ
ผมว่าใส่ได้แน่นอน
ไป
นี่เสื้อยังไม่ได้ยืดเลยนะ
เดินไปให้พี่พี่เขาดูเราดู
ใหญ่พอไหมคะพี่
นี่พอปะ
ถูกใจไหมพี่
ไซส์นี่พอไหมครับ
ไงเอาจริงวันนั้นน่ะ
มี
เล่นที่บ้าน
มีมี
มีพี่เขาถามอยู่
กัน
ผมว่าเขาใส่ได้ไซส์เนี้
อ่า
มีใครตัวเล็กอีกคนวะ
ย
เออ
เอาหัวโผล่กลางเนี่ย
เออเดี๋ยวให้โยชิออกมา
เออ
เนี่ย
ได้โยชิโผล่ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าจะยืดไหม
เออ
ไม่ยืดไม่ยืดผ้าเรามันเป็นไดเทคไดเทค
ไม่ยืด
โอ้โห หลวงพี่หลวงพี่
พี่อยู่วัดป่าไหนครับเนี่ย
หลวงพี่วัดวัดป่าครับ
ก็เท่อะ
พี่ชาติ
ยังไงเสื้อคอเต่า
เป็นไงดู
ไอ้เหี้ยคอมันจะเล็กขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห
ดู
มึงลองใส่ดิ
เฮ้ย
ใหญ่จัดเลยว่ะ
ใส่ได้พี่คนนั้นใส่ได้เชื่อเชื่อเลย
ใหญ่
ใส่ได้นี่ยังไม่ยืดเลยแขนยังไม่ยืดเลย
เดี๋ยวให้พี่พี่พี่ต้นทหารเรือใส่ดูนี่
อะไรครับเนี่ยโอ้พี่ไปซื้อโค้กให้โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้โห
เนี่ยพี่ก็ลองใส่ดูนี่คือพี่เขาอกใหญ่มากนะ
โอ้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบสี่
หกสิบสี่
นี่ดูพี่เขาใส่นะ
อันนี้เราใส่ปกติเลย
อ่าแต่ปกติเลย นี่แหละ Special One ของเรา
โอ้โหใส่แล้วพายเรือ
เออ
โอ้
เก่ง
เออ
ไง
เฮ้ยแต่เท่ว่ะฮิปฮอป
เอ้ย
พอใส่แล้วเป็นฮิปฮอป oversize
เป็นฮิปฮอปเลย
โอ้โหใส่โค้งเลย
เฮ้ยยังใส่สวยอยู่เลยนะ
เออ
Special One
เออ
เออว่ะมันเป็นฮิปฮอปไง
เห็นแล้วใส่สวยเห็นแล้วใส่สวยต้องทำไง
พอร่างใหญ่
ซื้อดิครับ
นี่เดี๋ยวจะซื้อเนี่ยเดี๋ยวจะโอน
นี่
นี่ครับ
ตัวดูพี่เขาใส่นี่
เออใส่ใส่แบบนี้เท่อะ
ฮิปฮอปดิ
ดูแบบฮิปฮอป
ฮิปฮอปฮิปฮอป
เออเออเท่เท่
โยโย่
เออใส่ได้ใส่ได้
ใส่นี้
แต่อย่าไปใส่ขับมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพนะ
เฮ้ยแต่อันเนี้ย อุ้ยเอามาเข้าโซ่
มันเกี่ยวกระจกกระจกกระจกเขามาเลยโอ้
เฮ้ยแต่อันนี้ถ้าผู้หญิงแบบว่าใส่เสื้ออย่างเดียวกางเกงไม่ใส่เป็นไงวะ
เฮ้ย
ได้ดิเซ็กซี่จัดเลย
เมีย เมีย
ไปแก้ผ้าไป
เมียจัดดิ จัดดิ
แก้ผ้ามาเอาไปแล้วแบบใส่แต่เสื้อแล้วไม่ใส่กางเกง
อยากเห็นอยากเห็น
อยากเห็นด้วยอยากเห็นด้วย นี่เนี่ยเดี๋ยวผมใส่บ้างเดี๋ยวผมใส่บ้างมาใหม่ๆร้อนๆจากเตาเลย
เรียนนี้ด้วย ชอบไซส์นี้
ยิ่งกว่าฟาร์มเฮาส์อีก
ไซส์ใหญ่จัด มาปะ
โอ้เฮ้ยยิ้มมึงกินได้เยอะเลยว่ะเพื่อน
โย่
เสื้อยังไม่ยังไม่ฟิตเลยอ่ะ
กูจะกินจนกว่ากูจะใส่ตัวนี้แล้วฟิต
เฮ้ยกินได้เยอะ
ดูดิ
ต้องทำไปไหน
โอ้โห
Two hours later.
พี่เขารอตั้งแต่เช้าเลยเหรอพี่คนเดียวเนี่ย เออเขารอตบหัวพี่เนี่ย
พี่อยู่เนี่ยพี่ลงมาพี่ลงมาตบเลยพี่
นี่ นี่ขึ้นไปดูขึ้นไปดูพี่เอาอะไรมาให้ นี่ ฮึบนี่ดูดูดูมาดู
เฮ้ยกูรู้แล้ว
ตัวอะไรตัวอะไร
เอาสองสาวมา ชัวร์
นี่ดูดูดู
ชัวร์เลยชัวร์เลย
ดูนี่ดูดูดู
ชัวร์เลย
โอ้ย
โอ้ยโด
โห
พี่พี่พี่ผมเอาตัวเดียวพี่
โอ้ยมันเยอะไป
ไม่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 พี่ผม
เอาเอามาใส่เลย
ไม่มีตังค์ซื้อ
พอแล้วพอแล้ว
พี่
เออเอามานี่หมดเลย
ไม่เยอะไป
พี่ฟังก่อน พี่ฟังก่อน พี่ฟังก่อน
เยอะไปเยอะไป
เอาเอากระมังมาใส่
กระมังก็นั่นแหละพี่พอแล้ว
อุ้ย พี่ตัวเดียวพอพี่ พี่พี่ตัวเดียว แล้วพี่เอาออกตัวเดียวพอ
โอ้โห โอ้โห
หืม
พอ
ร้อนร้อน
โอ้โหเนี่ยเขารอพี่สำราญเลยนะเนี่ย
อ๋อพี่ตู
ถ้าพี่สำราญไม่มาพี่ไม่ต่างกับผมบอกให้
โอ้โหไม่น่ามาให้พี่เขารอเนาะเออพี่เขารอยันพรุ่งนี้เนาะ
นี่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 
โอ้โห
นี่พี่เป็นทหารเรือนะ
เหรอโดนล็อก
ระวังนะ
โดนล็อกแล้วเมื่อกี้
นะระวังนะ
โดนแล้ว
จังหวะเดินออกไปหน้าบ้านพอดีเจอพอดีเลย
เออโดนแล้วเมื่อกี้
โอ้ไม่มันเป็น
พี่
มีกระมังอะไรมาใส่
พี่พอแล้วพี่
โหพอเหอะพี่โอ้โหตายแล้วโอ้ไม่มันเยอะเกรงใจเกรงใจมากเลยพี่
พี่เอ้ย
พี่ผมโคตรเกรงใจเลย ประมาณ โอ้ยเกรงใจมากเลยเฮ้ยจุดเตาดิรออะไรแล้วเผาเลย
เขาเอาลงนี่หมด
ฮะเอา
งูงบเมื่อวานหมดยังวะ
มีเนี่ยโอ้โหตายแล้ว
มีเหรอ
เอาสองซาวให้พี่กันดิ
โอ้ย
พี่มันเยอะไปนะผมว่าเกรงใจพี่
เยอะพี่พี่พี่พอแล้วพี่ อือ
โอ้ยังอีกโอ้โห
พี่ยังไงเหรอพี่
มันจะใช้คำไหนดีวะเนี่ย
พี่ พี่เอาถังลงกันเลยพี่
คนดูดิไซส์แบบที่เราไปตกเลยอะ
เดี๋ยวต้องปล่อยน้ำมีที่
มีครับพี่
พี่เขาจะปล่อยน้ำไหม
ปล่อยน้ำได้ไหม
เขาว่าในแม่น้ำเจ้าพระยาเยอะมากนะ
ใช่
อืมพี่เคยไปงมไหม
ทหารมันไปดำยิง
เหรอโห
ทหารเก่าดำยิงตัวขนาดเนี้ย
หรอ
ฝ่ามือโห
ผมเนี่ยจากประสบการณ์การอยู่ในป่ามาเจ็ดวันเจ็ดคืนผมรู้จักกุ้งมาอย่างดี
ไอสัตว์ในป่าไม่มีกุ้งไอ้เหี้ย ป่าอะไรมีกุ้งเหรอ
ป่าไหนมีกุ้ง
ป่ามึงบ้าแล้วมีกุ้ง
พูดไปเลยเถิดเถอะ
ผมไงที่รบเวียดนามมาสิบเอ็ดวันน่ะไม่ออกจากป่าเลยอ่ะ
ทีนี้เอาไง
นี่เอาให้มันตบหน้าพี่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิศเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูมันจะหนีบไหมอยาก
ฝ้าฝ้ามันยังอยู่เลยนะทิศเอ้ย
อยากรู้มันจะหนีบไหม
เออถ้าตบถ้าตบแล้วฝ้าหายก็ได้ให้มันตบอยู่
จะหนีบไหมมันจะหนีบไหม
โอ้ยังอีก <laughs> ไม่ยัง
โอ้โหเนี่ย โอ้มัน เกิน ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรบ้านผมมาได้หมดอ่ะพี่สำราญยกไป
โอ้
มา วันนี้ก็เอาไปทำเมนูบักสำราญดิงจาได้เลยนะ
ทำอะไรวะเนี่ย
เนี่ยแหละก็เผาแล้วก็เอามาให้พี่เขากินด้วยเลย
เออเนาะ
วันนี้กี่เมนูของเรา สามบวกอีกหนึ่งเป็นสี่ไปได้แล้วได้กุ้งมาแล้วเดี๋ยวเอาไปเอาใส่น้ำเหรอครับพี่อย่างนี้ต้องใส่น้ำ ไว้อย่างนี้เลยอ๋อไว้อย่างนี้เลยเดี๋ยวเราทำเลยใช่เราจะได้ไม่ต้องฟีด
A few inches later.
สวัสดีครับ
พูดอีกแล้ว
สมาชิกชมรมคนชอบ
ชอบชอบลงพุง
ชอบ
ตอนนี้พนักงานบริษัทของเราเขาบ่นนะว่ามืดครับพี่
เอ่อผม
ตรงนี้มันมืดใช่ไหมพี่
ผมให้ผมให้สิ่งแวดล้อมเข้ามาตรวจแล้วครับ
อ่าฮะ
ความสว่างโรงงานคุณไม่ไม่
จอจอปอจอปอเข้ามา
ความสว่างโรงงานคุณไม่พอครับ
ไม่พอ
สายตาจะเสีย
สายตาแสบใช่ไหม
ใช่ใช่
วันนี้เจ้าของบริษัทจัดให้
กูนึกว่าจะให้เงินพนักงานไปบำรุงสายตาไอสัตว์ซื้อหลอดไฟมาติด
ซื้อหลอดไฟดิ เอาเงินที่ไหนล่ะรู้ไหมว่าผมซื้อหลอดไฟก็หมดไปหกร้อยแล้วนะพี่
อือหือ
มันเปลืองนะพี่
มึงนี่ช่อฉนสุดๆ
มันแพงนะพี่นะ โอ้ยบ้านสั่นทั้งหลัง
ใครมา
เข้าตาเข้าตากรรมการ
ไอไอปลาทองปลาทองตัวนี้ไม่ต้องออกนะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวอีกสามวันสี่วันก็ตรุษจีนแล้วไอสัตว์แขวนข้ามปีมาเลย
ทีเดียวไปเลย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย ว่าแล้วไฟดูดจริงด้วยทำไมไฟดูดวะเฮีย
เหลืองแน่มึงติดเหลืองแน่มึง
เฮ้ยทำไมไฟดูดวะปิดไฟแล้วนะ ไฟช็อต ช็อตจริงๆด้วย
เฮ้ยเขารู้ได้ไงวะ
ช่างไฟดูดโอ้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่ดูดไม่ดูดตามตามตาม
อ๋อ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 
ตามตาม ไม่ได้ดูดแต่ตาม
ไปเลยไปไปเลย พี่พี่พี่ต้องรอถีบ
โอ้ย ไปหมด ทีละดวงไปยังวะ ไปแล้วเหรอ
โอเคปิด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 ทั้งหมด ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
ฮะ
ปิดเลย
ปิดเลยเหรอ
อ่าปิดเลยปิดเลย ปิดทั้งหมดอ่ะ
ปิดเลยอ่ะพี่ยิ้ม
อืมจิบหายจะพันจะเสร็จอยู่แล้ว
อาจจะเสร็จแล้วปิดเลย
พันจะเสร็จอยู่แล้ว
จะได้เกิดใหม่อยู่แล้ว
กูจะเกิดใหม่อยู่แล้ว ชักจะเออไปเลยไปเลยเมื่อกี้เราไม่ได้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 ประมาทนะครับ
ใช่ครับ
เราประมาทเลยแหละ
ครับ เกิดขึ้นคำเตือนไปให้ หวังว่าจะช่วยได้
ดึงไฟผิดเส้นครับทุกคน นี่หัวสั่นเลย แค่ครีมโดนแค่นี้เองนะเนี่ย
นิดเดียว
นี่หัวสั่นเลย
โอ้สื่อสื่ออย่างดีแล้วพาไปดูต่อว่าอะไรวุ่นวายอีก
อ๋อ
A few inches later.
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณด้วย ยี่สิบสาม คน
อันนี้คือบรรยากาศสดๆนะฮะบรรยากาศสดๆของการทำงานนะครับ
สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดไลฟ์สดนะคะ
มันไอ้
ไลฟ์สดสู้ชีวิต
ไอ้นี่มันกำลังเด็กใหม่อยู่แล้ว
สู้ชีวิตสุดๆ สู้ชีวิตสุดๆ ยี่สิบห้าคน
ดูพี่น้องนี่วันวุ่นๆดูไลฟ์สดอีกแล้ว
เด็กใหม่เด็กใหม่
วุ่นวายไหม
แล้วก็โดนแบนไปเป็นช่องๆเลย
อ่า
ใช่ นี่ค่ะเสื้อ
ยังเหลืออะไรอีกอ่ะเหลือช่องยิ้มน้อยอีก
อ่าของผมยังอยู่ของผมอยู่
อ่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาไปแบนให้หมด
เห็นไหมทุกคนเห็นด้านหลังไหม
เฮ้ยวันนี้สามารถสามารถโชว์เสื้อได้แล้ว
เข้ามา โชว์ได้อย่างเต็มที่นะคะ เพราะว่า
เขามีตะกร้ายัง
มีตะกร้าเรียบร้อยแล้ว
โอเค
เสื้อมีตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่การทำการแพ็กกิ้งครับ
แล้วก็พร้อมจะส่งบอกเลยว่าเนื้อผ้าส่งสบายมาก
อย่างดูเดือด อ่า
นี่
พร้อมจะส่งค่ะแพ็คแพ็ค
เพียบ เพียบ
แพ็คอย่างนี้
เสื้อเราก็มากันเป็นหลอด
เราแพ็คให้อย่างนี้เลยนะคะ
อย่างดูเดือด
ตัวมามานั่งตรงนี้ดีกว่าตรงกองเสื้อเนี่ยน่าจะเฟี้ยวดี
ใช่เอากองเสื้อไว้ข้างหลังน่าจะเฟี้ยวอยู่
อืมพี่กดได้เลย
สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย
กดเลยกดเลยโปรโมชั่นยังไม่มีขายแบบนี้ก่อน
และนี่ อ่า มาเลยโห
โอ้ กูงง
มีเสื้อลงอ่างไหมครับ
มีเสื้อลงพุงมึงจะเอาลงอ่างมึงจะเอาลงอ่าง
เหนื่อยใจมากเลยจริงๆวันๆเจออะไรไม่รู้นี่
กูละเครียดจริงๆมึงก็ใส่ตัวนี้แล้วไปลงอ่างเลย
เอาอะเอาอะเอาเรื่องเอาเรื่อง นี่แหละค่ะตอนนี้ก็ลูกกลับมาแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังไลฟ์สดไปรับที่บ้านได้ไหมได้เลยตอนนี้นะคะใครที่บ้านนะมีทั้งสติกเกอร์ใหญ่
ไม่ได้
มอเตอร์ไซค์รถยนต์เสื้อมีครบค่ะมีครบเลย
กลับมาก็ร้องไห้เลย
นะจ๊ะสวัสดีทุกคนเลยนะสติกเกอร์ก็มีนะด้านหลังนะคะดูได้เลยนะ
วันวุ่นๆของวัยรุ่นลงพุงอีกแล้วครับพี่พี่เขามาซื้ออะไรนะ
อ่ะมาติดสติกเกอร์
มาซื้อ สติ๊กเกอร์ เอาซอสพวกนี้มาฝากครับทุกคน ไม่ธรรมดาอันนี้พี่ทำเองเหรอครับ
ของของ อันนี้แม่โชว์สติกเกอร์ด้วยนะ
ของบริษัทของบริษัทนี่ เฮ้ยโห
มาเป็น gift voucher เลย
พี่อันนี้ ทาครีมครีมทาหน้า ได้เลย นวดอย่างดีอ่าละมุน
บ้าเลย
<laughs> นี่นี่โอ้โหมีหลายอย่างเลย มีหลายอย่างเลยทุกคน ดูดิ น้ำจิ้มชาบูอุ้ยมีหลายอย่างเลยอะ
มีน้ำดำนะมีน้ำดำนะ
อุ้ย เอ๊ะ เขาจะอยากให้เราเอามาทำขายหรือเปล่านะแบบนี้
โอ้ยใช่เลยนี่ น้ำดำซุกี้ยากี้นี้
โอ้ เราเอามาทำขายดีเปล่านะแบบนี้โอ้โหพี่ก็ทำหลายอย่างมากเลยอะอันนี้คืออะไรครับพี่
อืม
ชีส ชีสใช่ไหมพี่ ชีส นี่ ชีสโตะจังดูดิ
โหนี่ไง
ชีสแบบเด็กๆชอบเลยอะ
อันเนี้ย
จิ้มเฟรนช์ฟรายเอ่ยอะไรเอ่ยอะ
จริงๆอันเนี้ยบ้านเราก็ซื้อนะ
เนี่ย
ชีโตะเนี่ย เราก็ใช้ยอดนี้กินกันอยู่นะ
เนี่ย เนี่ย
เอาง่ายๆบนโต๊ะเนี่ยเราซื้อกินประจำ
โอ้โห
ชีโตะเนี่ย
แล้ววันนี้
ขอบคุณนะคะ
ซอสไข่เค็มเนี่ย
ต้นทางมาหาเราแล้ว
อันนี้คือทำที่พี่หมดเลยเหรอ ล่ะ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อกินจนต้นทางมาหาเราแล้ว
ไม่น่าเชื่อ อย่าบอกนะว่าเราจะมีช่องทางการทำหาแดกอีกแล้ว
จริงๆแล้วพี่เขาเป็นเจ้าของ
จริงๆก็พี่จะเป็นเจ้าของ
A few inches later.
ได้เวลาของเราแล้วนะคะในการกินกุ้งจากพี่เดียวนะคะขอบคุณสำหรับกุ้งด้วยแล้วก็ตอนนี้ขอตัวโซยค่ะทุกคน นี่ รอ วางแกะกุ้งแล้วนะคะแล้วก็นี่กองพี่สำราญนะคะ กองพี่สำราญเขาทำหอยเชอรี่นะคะทุกคน นี่น้ำจิ้ม
เมื่อไหร่ อ๋อ
อืม
โหดูยุงดิ
ดูดิ ดูมันเกาะเสื้อมันดิ อืมอืม
โอ้ย
มาอะไรของเป็นนะ ได้กรุ๊ปโอ
ชอบกีเบนซ์ว่ะ
นี่ค่ะ
อะไรวะไม่กลัวเขาโจรวะ อืม
ยุงไม่กลัวเลยเลยบ้านเราอ่ะ ดูดิ อือ
แม่เลย หลังคาเขียวเลยค่ะลูกหลังคาเขียวเลยจองเลย
โบไปบอกช่องทางหน่อย
โคตรมาร์คหนึ่งห้าสาม
รายงานตัว
สวัสดี <laughs> สี่ทุ่ม กับแบตอีก สามเปอร์เซ็นต์ ของ GoPro เราจะลากันไปเพียงเท่านี้กับแบตที่เหลือเพียงเท่านี้ขอบพระคุณยอดออเดอร์ในวันนี้นะครับวันวุ่นๆของวัยรุ่นลงพุงนี่ครับสติกเกอร์ ลงพุงทั้งเล็กทั้งใหญ่แล้วก็โคตรมักอยู่ในกองนี้ครับ และที่สำคัญครับของที่เข้ามาใหม่ครับเสื้อลงพุงนี่ครับทุกไซส์ครับทุกไซส์ทุกขนาด อยู่ในกองนี้ครับ ขอบพระคุณที่สนับสนุนพวกเราและ เอ็นดูพวกเรารักพวกเราเป็นอย่างดีนะครับเราจะส่งของให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ แบบฉับไวเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนกับวันวุ่นๆวัยรุ่นลงพุงพร้อมกับแบตที่หมดไปทั้งคุณแล้วก็กล้องด้วยนะครับไปแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า ช่วงนี้ก็จะวุ่นๆเกี่ยวกับงานลงพุงเยอะๆหน่อยนะครับ เนี่ย โต๊ะตั้งไม่พอไปแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดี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 ครับ